รวมทุกสาระด้านการตลาดให้ก้าวทันยุคดิจิทัลในแบบ Got It Easily ที่ Got IT Channel ในยุคเศรษฐกิจดิจิทัลที่เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญในทุกธุรกิจ แพลตฟอร์มที่สามารถทำการซื้อขายเป็นช่องทางและเครื่องมือสำคัญที่สร้างความเชื่อมโยงระหว่างลูกค้ากับธุรกิจของคุณ ปัจจุบันค่ะ ไม่ว่าธุรกิจจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่ ล้วนนิยมใช้เว็บไซต์สื่อกลางการติดต่อซื้อขาย หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ Marketplace เพื่อสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน และยังตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างดีค่ะ เมื่อโลกต้องมาพบเจอกับการแพร่ของโรคระบาด พฤติกรรมของผู้บริโภคจึงเปลี่ยนแปลงไปแทบจะสิ้นเชิงเลยทีเดียว การซื้อขายผ่านแพลตฟอร์ม มีความสะดวกสบายกว่า รวดเร็วกว่า ปลอดภัยกว่า และมั่นใจว่าได้สินค้าแน่นอนกว่า ที่สำคัญไร้ข้อจำกัดด้านเวลาและสถานที่ ธุรกิจจึงต้องปรับตัว และเลือกใช้แพลตฟอร์ม Marketplace เข้ามาบริหารการขาย ยกตัวอย่าง Marketplace ชื่อคุ้นหูอย่างเช่น Lazada Shopee JD Central Line หรือ Grab หรือถ้าจะเป็นอินเตอร์หน่อยก็จะ Amazon eBay นะคะ เหล่านี้ก็คือ Marketplace ถือว่าเป็นส่วนสนับสนุนการค้าขายและธุรกรรมออนไลน์ ที่เจ้าของธุรกิจต่างๆ นิยมใช้ และแม้ว่าจะมีเป้าหมายเดียวกัน คืออำนวยความสะดวกระหว่างลูกค้ากับเจ้าของธุรกิจ ในการซื้อขายระหว่างกัน แต่รูปแบบการดำเนินงานก็ใช่จะเหมือนกันเสียทั้งหมด บางแบรนด์อาจใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็น Big Data AI หรือปัญญาประดิษฐ์เทคโนโลยีเสมือนจริง หรือ Virtual Reality นะคะ นอกจาก Marketplace ที่คุ้นเคยที่ได้กล่าวไปไว้เมื่อสักครู่แล้วนะคะ พอดแคสต์ของเราในวันนี้จะมาแนะนำ 7 ช่องทางการตลาดมาแรง เพื่อให้คุณนำไปเป็นไอเดียในการเพิ่มช่องทางการตลาดสร้างมูลค่าการซื้อขายค่ะ ช่องทางแรกนะคะ TikTok TikTok Video Marketing กับจุดเด่นอยู่ที่วิดีโอสั้น จากจำนวนผู้ใช้งานทั่วโลกกว่า 1,000 ล้านคน และเป็นโซเชียลมีเดียที่มียอดดาวน์โหลดสูงสุด โดยนับรวมจากทั่วโลกในปีที่ผ่านมาทำให้ TikTok ขึ้นแทนเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ครองใจผู้ขายจำนวนมาก จากเดิมที่นิยมใช้เพื่อความผ่อนคลาย เพื่อเป็น Entertainment TikTok ค่ะ ได้กลายมาเป็นช่องทางในการขายสินค้าแบบพลิกฝ่ามือเลย ฟีเจอร์สำคัญของ TikTok คือ TikTok for Business ที่ตอบโจทย์สำหรับธุรกิจทุกขนาดตั้งแต่ขนาดเล็กถึงกลางอย่าง SME หรือองค์กรขนาดใหญ่ ก็เริ่มเข้ามาใช้ TikTok ในการทำการตลาดกันแล้วค่ะ จุดเด่นของ TikTok นะคะ คือการอัดคลิปวิดีโอสั้นๆ เพื่อนำเสนอสินค้าของคุณ นอกจากจะเป็นการดึงไม้เด็ดในเชิงความคิดสร้างสรรค์ ผ่านการนำเสนอที่โดนใจแล้วนะคะ คลิปวิดีโอสั้นนี้ยังสามารถดึงดูดและเข้าถึงผู้ใช้งานได้รวดเร็วกว่า และเมื่อบวกเข้ากับการติดแฮชแท็กตามด้วย keyword นะคะ อย่างเช่นแฮชแท็กเสื้อยืด ยิ่งเพิ่มโอกาสให้ผู้ใช้งานเข้าถึงสินค้าของคุณได้อย่างรวดเร็วค่ะ TikTok นับเป็นแพลตฟอร์มที่เน้นไปในทาง video marketing ซึ่งเป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งนี้นะคะ จากงานวิจัยที่พบว่าผู้คนถึง 86% ชอบที่จะดูคลิปวิดีโอจากแบรนด์ต่างๆ มากกว่าการขายในรูปแบบอื่น ในเว็บไซต์ Forbes ยังบอกว่าคลิปวิดีโอขายสินค้าสนุกๆบน TikTok สามารถสร้างความเชื่อมโยง หรือสร้าง engagement ระหว่างลูกค้ากับธุรกิจได้ดีเลยค่ะ ช่องทางต่อมาค่ะ Pinterest ปักหมุดเพื่อสร้าง Customer Engagement Marketing Customer Engagement Marketing เป็นกลยุทธ์ที่มากกว่าแค่การขาย ไม่ได้เน้นแค่จะขายหรือทำยอดเท่านั้น แต่กลยุทธ์เนี้ยจะเป็นกลยุทธ์ที่นุ่มนวลละมุนละไมไปมากกว่านั้น พอเน้นไปที่การสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างธุรกิจกับลูกค้าคุณ และยังให้ความสำคัญกับการสร้าง Image หรือภาพลักษณ์ในมุมบวกให้กับลูกค้า จากความประณีตในการขายนะคะ ไม่ hardcore ไม่วู่วาม จึงอาจเหมาะสำหรับแบรนด์ที่มีลูกค้าเหนียวแน่นแล้ว หรือเน้นการสร้างความภักดีต่อแบรนด์ หรือเป็นการสร้าง brand loyalty นั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามก็ยังมีลูกค้าใหม่นะคะ หรือลูกค้าส่วนหนึ่งเนี่ยที่ไม่ชอบการเสนอขายแบบประชิดตัว ก็อาจจะชอบความคลาสสิกในการนำเสนอสินค้าแบบค่อยเป็นค่อยไปใน Pinterest ได้นะคะ แม้จะใช้เวลานาน แต่ถ้าลูกค้ารักแล้วจะรักเลยและรักไปตลอดค่ะ แพลตฟอร์ม Pinterest คือแพลตฟอร์มที่ดีในการสร้าง Customer Engagement สำหรับแบรนด์ที่ต้องการสร้างความโดดเด่นในการทำ branding ค่ะ ช่องทางที่ 3 เป็นช่องทางที่ใครๆต่างก็ทำอยู่ในปัจจุบันก็คือ Facebook Facebook นะคะกำลังนำเทคโนโลยีใหม่ ด้วยการเชื่อมโลก 2 ใบด้วย Metaverse Podcast นี้นะคะจะไม่ขอพูดถึง Facebook ในรูปแบบเดิมๆ ที่มีการโพสต์ที่มีการยิง ad แต่จะขอพูดถึงการก้าวเข้าไปสู่ Metaverse จุดเด่นของแนวคิด Metaverse ก็คือการเชื่อมต่อกับผู้อื่นได้ ทั้งในโลกแห่งความเป็นจริงและโลกเสมือน ผ่านแว่น VR หรือ Haptic Glove Facebook ในวันนี้จะกลายเป็น Metaverse ในวันหน้า อย่างตอนนี้ชื่อบริษัทของ Facebook ก็เปลี่ยนชื่อไปเป็น Meta แล้ว ตรงนี้จะสามารถให้ผู้เข้าร่วมใช้ไอเทมเสมือนของตนเองข้ามแพลตฟอร์ม เช่น การยินยอมให้ใช้พาหนะใน Metaverse ปลดล็อกในเกมแข่งรถไปใช้ในเกมผจญภัยอื่น ๆ หรือถ้าเกี่ยวกับขายของหน่อยก็จะเป็นเราสามารถเลือกซื้อเสื้อผ้าใน Metaverse เพื่อไปใช้ในคอนเสิร์ตหรือเกมที่อยู่ใน Virtual Reality เหมือนกัน หรืออยู่ในภาวะแวดล้อมเสมือนเช่นกัน Metaverse จะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่ม เพิ่มเติมตำแหน่งทางการตลาดของคุณในแพลตฟอร์มต่างๆ สามารถก้าวข้ามกันไปมาได้อย่างไหลลื่น จึงทำให้เกิดโอกาสในการทำรายได้มากกว่าเดิมค่ะ จุดที่สำคัญคือธุรกิจยุค Metaverse จะเชื่อมโยงทุกอย่างเข้ากันอย่างไร้ขีดจำกัด จึงมีความเป็นไปได้ว่าแพลตฟอร์มนี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทั้ง Ecosystem ไม่ว่าจะเป็นการตลาด การซื้อการขาย พฤติกรรมผู้บริโภค พฤติกรรมการดำเนินชีวิต โดยเทคโนโลยีใหม่ที่ก้าวล้ำ อย่างเช่น Quantum Computing FinTech และอื่นๆ อีกมากนะคะ เหล่านี้ค่ะจะทำให้ธุรกิจหลอมรวมทุกสิ่งได้อย่างไร้ขีดจำกัดกันเลย ช่องทางต่อมาค่ะเป็นช่องทางอินเตอร์ Amazon กับจุดเด่นที่เป็นแพลตฟอร์ม e-commerce ที่มีชื่อเสียงยาวนาน ปัจจุบัน Amazon มีคนเข้าเว็บไซต์หลักพันล้านการเข้าชมในแต่ละเดือน ไหนจะยังมีผู้ใช้งานไปแล้วกว่า 180 ประเทศทั่วโลก การที่ธุรกิจคุณจะไปมีตัวตนอยู่ใน Amazon อาจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยาก เพียงแค่ต้องแสดงให้มั่นใจค่ะว่าสินค้าของคุณมีคนรอซื้ออยู่แน่นอน trick ก็คือคุณควรรู้จัก customer journey ของลูกค้าในธุรกิจคุณว่ามาจากต่างประเทศหรือเปล่า customer journey นะคะเป็นการศึกษาทำความเข้าใจตั้งแต่ขั้นตอนแรกก็คือลูกค้าของคุณเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับสินค้าคุณ แบรนด์คุณอย่างไร ผ่านช่องทางไหน เมื่อลูกค้ามีการรับรู้ว่าแบรนด์ของคุณมีตัวตน คุณก็สามารถทำการตลาดตามช่องทางเหล่านั้น เพื่อนำไปสู่กระบวนการซื้อขาย ติดใจ ซื้อซ้ำและบอกต่อ รวมทั้งเกิดเป็นความภักดีต่อแบรนด์ได้ การเข้าใจ customer journey สัมพันธ์กับการนำของมาขายใน Amazon เพราะหากเราทำการวิเคราะห์แล้วว่าลูกค้าที่เรามีอยู่ หรือจากการเข้าชมเว็บไซต์ของเรา หรือช่องทางโซเชียลมีเดียในปัจจุบันของเรานั้นนะคะ มีสัดส่วนผู้ชมและผู้ซื้อมาจากต่างประเทศ มากพอในการทำการตลาด Amazon เป็น Marketplace Platform ที่ทำให้ธุรกิจของคุณ Go Inter ได้ง่าย ลงทุนต่ำ และปลอดภัยมากที่สุดช่องทางหนึ่ง เมื่อเข้าใช้ Amazon แล้ว คุณก็ควรศึกษาหลังบ้านหรือ dashboard ของ Amazon ให้ดี เพราะจะช่วยให้เข้าใจ traffic ของคนที่มาคลิกดูสินค้าของคุณ Amazon จะแสดงสินค้าที่ยึดจากความสนใจของลูกค้าเป็นสำคัญ ตัวอย่างเช่น ถ้ามีลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยเข้ามากดดู เขาก็จะเก็บข้อมูลแล้วว่าดูสินค้าอะไร ช่วงเวลาไหนที่เขาดู ประวัติการค้นหา รวมถึงการขายบน Amazon เนี่ยค่ะ คือการเล่นกับ Data ถึงแม้จะดูยุ่งยากนะคะ แต่ว่าถ้าเราสามารถเข้าใจได้ก็สามารถทำธุรกิจบน Amazon ได้อย่างยั่งยืนค่ะ หากลองสังเกตดีๆนะคะ จะพบว่าสินค้าแบรนด์ไทยที่มีความ unique หรือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว รวมทั้งมีคุณภาพ จะสามารถเป็นโลดแล่นอยู่ที่ต่างประเทศผ่านแพลตฟอร์มนี้เป็นจำนวนมากค่ะ Amazon ค่ะ เหมาะกับสินค้าที่มีความเป็นเอกลักษณ์ที่อยากไปตีตลาดนอกประเทศ ยิ่งธุรกิจของคุณขายสินค้าที่เป็น niche market ยิ่งเหมาะในการไปทำตลาดที่ Amazon ค่ะ ช่องทางที่ 5 นะคะ Instagram ติดแท็กได้บอกเล่าสินค้าได้หลาย format หลายคนคงเห็นว่าเสน่ห์ของ Instagram คือลงได้หลาย format ทั้งวิดีโอ ไลฟ์สด เหล่านี้นะคะทำให้ Instagram รองรับพ่อค้าแม่ค้าหรือธุรกิจต่างๆ ได้ในที่เดียว นอกจาก format อะไรก็ลงใน Instagram ได้แล้วนะคะ แพลตฟอร์มนี้ยังมีความคุ้นเคยกับการใช้แฮชแท็กหรือการเพิ่มแฮชแท็กที่โพสต์ได้เลยแฮชแท็กพร้อมด้วยคำอธิบายสินค้า ราคา รวมถึงลิงก์ไปที่หน้าร้านค้า ทุกอย่างที่ Instagram ได้ออกแบบมาไว้นะคะ นอกเหนือจากเสพเพื่อความบันเทิงแล้ว ก็จะเป็นพวกฟีเจอร์หลักสำหรับคนค้นหาสินค้าด้วยเช่นกัน ส่วนสินค้าที่แนะนำสำหรับการทำการตลาดบน Instagram นะคะ ก็คือสินค้าหรือบริการที่มีความเป็นเอกลักษณ์ ดูดีหรูหราไฮโซ รวมทั้งสินค้าประเภทเครื่องสำอางและอาหารเสริม ที่สามารถทำการตลาดผ่าน Instagram Influencer ได้อีกช่องทางหนึ่ง ช่องทางที่ 6 เป็นช่องทางที่หลาย ๆ คนมีแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดูแลหรือว่าละเลยมันไป ก็คือการทำเว็บไซต์ค่ะทำเว็บไซต์ให้ติด Google ผ่านการทำ SEO เพื่อดึงลูกค้าเข้ามาเห็นสินค้าของคุณเป็นอันดับแรก ๆ ตัว Google จะมีอัลกอริทึมในการคัดเลือกเว็บไซต์ขึ้นมาแสดงผล ยิ่งเว็บไซต์ไหนเข้าเกณฑ์ของ Google ที่สุดนะคะ รวมทั้ง Google เนี่ยเห็นว่ามีประโยชน์ต่อคนที่เข้ามาทำการค้นหา เว็บไซต์นั้นๆ ก็จะเป็นที่โปรดปรานของ Google และทำการดึงเว็บไซต์เหล่านั้นไปแสดงผลในหน้า Search หน้าแรกนะคะ SEO ค่ะ จึงเหมือนเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งร้านค้า จากร้านค้าเนี่ยที่อยู่มุมอับหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เปลี่ยนมาอยู่เฉิดฉายหน้าทางเข้าห้าง ที่สามารถทำง่ายๆด้วยการปรับแต่งเว็บไซต์ให้เป็นไปตามข้อกำหนดและอัลกอริทึมที่ทาง Google ตั้งไว้นั่นเอง ยิ่งเว็บไซต์แสดงผลในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ อัตราการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ก็จะยิ่งสูงขึ้น โดยอัตราการคลิกเข้าเว็บไซต์ที่อยู่หน้าแรกของ Google นะคะ อยู่ที่มากกว่า 80%และหากเว็บไซต์ไหนที่ติด top 3 ของหน้าแรกแล้ว แล้วก็traffic เข้ามาไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียว เมื่อเว็บไซต์ของเรามีโอกาสที่ลูกค้าจะเจอง่ายขึ้น ย่อมส่งผลให้สินค้าในเว็บไซต์ของเราเป็นตัวเลือกต้นๆเลย หากลูกค้าต้องการซื้อสินค้าอย่างแน่นอนค่ะ การทำ SEO นะคะ นอกจากจะเป็นการเพิ่มอัตราการเข้าเว็บไซต์และยอดขายแล้ว ยังเป็นสิ่งแสดงความน่าเชื่อถือต่อสินค้า บริการ และแบรนด์ของคุณได้อีกด้วย ส่วนช่องทางสุดท้ายนะคะ ช่องทางที่เอาใจคนมีเจ้าของห้องก็คือ Airbnb Airbnb ตอบโจทย์ธุรกิจที่พักแบบ Sharing Economy แพลตฟอร์ม Airbnb นะคะ เป็น OTA ชื่อดังที่ตอบโจทย์ Sharing Economy ถึงแม้ว่าใน 2 ปีที่ผ่านมาการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศแทบจะหยุดนิ่งจากสถานการณ์ระบาดของโควิด-19 Airbnb ก็เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเช่นกันค่ะ แต่ที่นำมาแนะนำใน EP นี้นะคะเพื่อสำหรับคนที่สนใจ อยากปล่อยห้องรายวัน หลังสถานการณ์ระบาดในปัจจุบันคลี่คลายลง Airbnb เป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมห้องพักทั้งในรูปแบบโฮสเทล ห้องเช่า โรงแรม จากผู้ประกอบการและเจ้าของโดยตรงมาไว้ในที่เดียวกัน โดยที่ทาง Airbnb เป็นเพียงแพลตฟอร์มตัวกลางในการซื้อขายนะคะ เขาไม่ได้มีความเป็นเจ้าของในห้องพักเหล่านั้นเลย Airbnb ค่ะเริ่มได้รับความนิยมในเหล่านักเดินทางที่ต้องการประสบการณ์ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสถานที่ที่พวกเขาเลือกมาท่องเที่ยว พักผ่อน หรือแม้แต่การทำงานต่างถิ่น โดยเฉพาะการได้พักอยู่ในโฮสเทลนั้นค่ะ จะเกิดการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ซึ่งได้รับอะไรดีๆกลับไปมากกว่าการพักผ่อนในโรงแรม หากคุณมีที่พักที่ต้องการเปิดให้เข้าพัก หรือต้องการขยายการเข้าถึงลูกค้า Airbnb คือแพลตฟอร์มที่น่าสนใจค่ะ นอกจากให้เช่าที่พักแล้วนะคะ ความได้เปรียบของแพลตฟอร์มนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณในฐานะเจ้าของโฮสเทลสามารถพาแขกหรือผู้เข้าพักไปเที่ยวได้ตามแต่จะตกลง อาจไม่จำเป็นต้องมีพิธีรีตองในการเสนอขายแบบโรงแรมมาตรฐานหลายดาวเนาะทุกอย่างขึ้นอยู่กับศาสตร์และศิลป์ของคุณในการนำเสนอแผนการท่องเที่ยว หรือแผนสัมผัสประสบการณ์ต่างๆ ของคุณ ไม่แน่ว่าการท่องเที่ยวและการพักผ่อนครั้งนี้อาจได้เพื่อนและมิตรภาพเป็นทิปก้อนโตก็ได้ค่ะ ในยุคดิจิทัลนะคะ การใช้ช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์สื่อกลางการติดต่อซื้อขายหรือ Marketplace รวมถึงแพลตฟอร์มชื่อดังมาช่วยขาย คือฟันเฟืองสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ในการเชื่อมต่อระหว่างธุรกิจคุณกับลูกค้า 7 ช่องทางที่ยกมาใน EP นี้นะคะ เป็นเพียงช่องทางหลักที่มีคนนิยมใช้ ยังมีอีกหลากหลายช่องทางค่ะ ที่จะเข้ามาช่วยสร้างมูลค่าให้กับธุรกิจของคุณ อย่างไรก็ดี ควรศึกษาในรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆ อย่างรอบคอบ เพื่อตอบโจทย์ของธุรกิจคุณให้ได้มากที่สุดค่ะ ติดตามเทรนด์และเข้าใจโลกดิจิทัลได้ที่ GOT ITZ Channel อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันไว้นะคะสำหรับ EP นี้ สวัสดีค่ะ